สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม อี พี ที่ห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ อี พี ที่ห้าสี่แปดนะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆพระสะสมนะครับ มานำเสนอ ยี่สิบแปด รายการนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ถึงรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการละ สองร้อย บาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบสอง ถึงรายการที่ ยี่สิบแปด เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ สามร้อย บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก แปด ไลน์ ไอ ดี ใช้เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ ถูกใจสนใจพระองค์ไหนนะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ พระกีบบัวเนื้อเมฆพัดนะครับ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ หลังพระนาคปกนะครับพี่ เนื้อเก่าๆเนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่ามีคราบสนิมเขียวนะครับ เก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่ เนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับ พิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับพี่ มีคราบกุคราบไข่นะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับ เก่าสภาพใช้นะครับ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ หลวงพ่อโตเนื้อดินนะครับ มีคราบลักนะครับพี่ เนื้อดินเก่าๆเนื้อพุนๆนะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับ สมเด็จนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ มีคราบไข่นะครับพี่ เนื้ออมเหลืองนะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ขอบข้างมีรอยกระเทาะหน่อยนึงนะครับ ต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับ พระปิดตาหล่อโบราณนะครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับพี่ มีรอยจานยันนะครับ หลังยันนะครับ ด้านหลังมีรอยจานยันนะครับ เนื้อฉ่ำๆเนื้อเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับ ด้านหลังมีเม็ดไข่ปลานะครับ มีคราบสนิมเขียวนะครับพี่ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับ มีคราบนะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆนะครับ มีคราบเบ้านะครับ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับ พระกีบบัวเนื้อดินนะครับ มีคราบไข่นะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับ สมเด็จนะครับพี่ เนื้อผงลงรักนะครับ สมเด็จเก่านะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ศุขนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ด้านหลังเป็นสนิมนะครับพี่ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ พระร่วงนะครับ พระร่วงเนื้อโลหะนะครับ หลังยันนะครับพี่ หลังกงจักรนะครับ ตอกโค้ดนะครับ สวยๆคมๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับพี่ เนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ มวลสารทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับ สมเด็จเก่านะครับ มีคราบไข่นะครับพี่ เนื้ออมเหลืองนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าสภาพใช้นะครับพี่ เนื้อมันๆฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ พระท่ามะปรางเนื้อดินนะครับ มีคราบลักนะครับพี่ เนื้อเก่าๆเนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักนะครับพี่ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ด้านหลังเนื้อพุนๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับพี่ เนื้อเก่าๆเนื้อมันๆเลยนะครับ มีคราบเบ้านะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ พระปิดตานะครับ พระปิดตาเนื้อดินนะครับ ปิดตาเม็ดกระดุมนะครับพี่ เก่าไม่ทราบที่นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ พระนาคปกเนื้อโลหะนะครับ มีคราบสนิมเขียวนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพี่ วัดโคสิตารามนะครับ หลังยันนะครับ สวยๆคมๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านปิดทองนะครับพี่ ด้านหลังโรยแร่นะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ หลวงพ่อทวดพระนิรันตรายนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเผือกนะครับ หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ด้านหลังตอกโค้ดนะครับพี่ สวยๆคมๆเลยนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ มีเสียงกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ลงยาแดงนะครับ ขอบข้างเป็นเม็ดไข่ปลานะครับ หลังยันนะครับพี่ ปีสองห้าศูนย์เก้านะครับ สวยๆเลยนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ มีคราบสนิมเขียวนะครับ เก่าๆสวยๆเลยนะครับ หลังหนังสือนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ กรอบเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ พระปางลีลาเนื้อดินนะครับ ปางลีลาเม็ดขนุนนะครับพี่ มีคราบไข่นะครับ เนื้อดินเก่าๆเลยนะครับ เลี่ยมกรอบมาสวยๆพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการสุดท้ายนะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ ใต้ฐานมีรอยจานยันนะครับ ก็ครบทั้ง ยี่สิบแปด รายการแล้วนะครับ ดูแลชอบและถูกใจไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ